รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
5, 4, 3, 2, 1.
พวกเรามาจากที่ร้ายแห่ง มาร่วมแรงสร้างอาชีพให้สดใส องค์การวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย จุดรวมใหญ่ รวมใจของพวกเรา พวกเรามาจากทุกแคว้นเขต ทั่วประเทศออกตกเหนือใต้ เสริมสร้างงานด้านอาชีพให้ก้าวไกล รวมใจพัฒนาช่วยสังคม